หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ แก้ไขปัญหาผมร่วง และผมร่วงมานานจนศีรษะล้าน เพื่อปิดตำนานโล้นล้านของคุณ ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยชุดนี้ ระหว่างเดือนที่ใช้ เราแนะนำให้คุณถ่ายภาพก่อนและหลังใช้เอาไว้เปรียบเทียบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณได้ก้าวสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชุดนี้ หากใครที่กำลังท้อในการแก้ไขปัญหาอาการผมร่วง มาลองมีวินัยกับมันสักครั้ง ตั้งใจลุยให้เต็มที่ เราเชื่อว่าคุณจะกลับมามีลุคใหม่ ที่คุณได้เอาใจใส่ดูแลมาตั้งแต่ต้น ด้วยตัวของคุณเอง อยากกลับมาดูดี ต้องมีวินัยใช้อย่างจริงจัง ด้วยรักจากแบรนด์เกณิกาเฮิร์บ สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรชุดนี้ ติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ